สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องค่ะ พบพ้อกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมจ้า อ่าเป็นจังไหนเนาะค่ะ อากาศ มามื้อนี้หนาวอีกแล้วพี่น้อง ลมพัดวีวีหนาวค่ะ อากาศเย็น ทางใดฝนตกแน่เนาะค่ะ ทางบ้านสาวบ้านนาบ่ตกแต่อากาศเย็นจ้า ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวจังสี่ปรับสภาพบ่ทันแท้แน่นอนจ้า จ่อมือแล้วจ้า จ่อมือแล้วเด้อค่ะ มื้ออื่นมื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวย ฝันหยังกันบ่น้อค่ะ สาวบ้านนาบ่ฝันหยังอีกดอกเด้อจ้า ฝันมาล้ำจามแจไปทั่วไปทีบ เอาจังใดค่ะก็คิดนำตัวเลขหอมๆหอมๆอยู่นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดจังใดงวดนี้สิเฮงสิปังสิดังสิรวย ตามต่อคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะ สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกเอาตัวเลขคลิปนี้เนาะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนบางแค เพิ่นบ่ว่างจ้ะ เพิ่นกะส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังบ่เป็นหยังจ้ะเซียนจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำจ้า สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขเซียนบางแคบ่หลายหางดอกค่ะงวดนี้ เพิ่นว่าเด่นเลยค่ะ วิ่งบนล่างนี่ฟันไปที่ห้าตัวเดียวโคโลพะนะ อู้บักหานี่มาดังคักดังแน่แท้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย จ้ะ เอาค่ะสิบ่เว้าหลายใหญ่ไปเนาะสิให้ไปเบิ่งว่าทางเซียนบางแคเพิ่นส่งตัวใดมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า เนี่ยค่ะ ทางเซียนบางแคเพิ่นเพิ่งส่งมาให้สาวบ้านนาเมื่อวานนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตามที่เพิ่นเขียนมานี่ ยุ่งคักแอดเอ้ย ยากคักเพิ่นยากหลายแนวหลายอย่างเนาะทั้งเฮ็ดงานพร้อมจ้ะบ่เป็นหยังว่าแต่ได้ตัวเลขมาค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษา หกแปด เพิ่นให้ฟันบนล่างวิ่งไปตัวเดียวที่ห้าตัวเดียวโคโลจ้า สำหรับสามตัวเม็ดเดียวห้าเก้าห้า จับคู่ให้คือเก้าห้า สี่ห้า เจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งห้าจ้ะ อันนี้ชุดบนเด้อค่ะ สำหรับชุดล่างเนาะค่ะ ชุดล่างก็วิ่งหาเพิ่นว่าให้รูดเลยหาอยู่หลักสิบ เพิ่นจับมาให้เนาะค่ะ เพิ่นจับหลักสิบมาให้ก็คือเน้นๆ หาหนึ่งหาสองหาสามหาแปด จ้ะ สำหรับคู่กันเนาะค่ะ เลขกันคือหาสี่หาหกหาเจ็ดหาเก้า ถ้าเลขห้ามาล่างนี่สิมาหลักสิบพี่น้องจ้า คันไปบนนี่สิไปหลักหน่วยทันที แต่เพิ่นให้ฟันบนล่างวิ่งไปที่ห้าตัวเดียวโคโลเด้อค่ะ เอาเดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจน แล้วก็เอาของเก่ามาเปรียบเทียบให้พร้อมจ้า มาแล้วค่ะ เขียนใส่กระดาษให้แล้วจ้ะ ตามเซียนบางแคในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปด วิ่งเพิ่นให้บนล่างฟันไปที่ห้าคือกันพี่น้องห้าเม็ดเดียวโคโล แต่ตามที่เพิ่นส่งมาให้นี่ ถ้าเลขม้าบนนี่ห้าสิอยู่หลักหน่วยทันที ถ้าไปล่างจะอยู่หลักสิบจ้ะ เพิ่นจับให้สามตัวเม็ดเดียวห้าเก้าห้า เก้าห้า สี่ห้า เจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งห้าจ้ะ สังเกตสามตัวเม็ดเดียวนี่ ถ้าผู้ใดมักหาหากระจัดค่ะเพิ่นบ่ได้ตัดให้เนาะ สามตัวนี่ตัดเอาก็ได้ถ้ามักชุดนี้เด้อค่ะ ค่ะมักเลขหามได้นี่ จ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะวิ่งไปที่ห้าคือกันห้านี่สิอยู่หลักสิบ โตเน้นๆที่เพิ่นฟันให้ขาดนี่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าแปด อันนี้คือโตเด่นโตเน้น แต่ตัวกันชุดกันห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า เนาะค่ะสังเกตดีๆค่ะ ถ้ามาชุดบนหาสิอยู่หน่วย จ้ะถ้ามาล่าง หาสิอยู่หลักสิบเอาเดี๋ยวสิเปรียบเทียบอ่างวดเก่าให้เบิ่งแต่ว่างวดเก่าหลุดได้จ้ะ แต่ว่าเลขงวดนี้เพิ่นมาให้เลขดับมาแม่จ้ะ งวดว่าหันเพิ่นก็ดับอยู่เด้ค่ะดับหนึ่งล่างแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ให้ดับมาแม่จ้ะ แต่ว่างวดก่อนนี่ครบล่างเพิ่นนี่กอดคอกันมาเด้อค่ะสองสาม งวดก่อนเพิ่นบ่ให้เลขวิ่งเนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้เลขวิ่งมาจ้ะ ตามนี้เด้อ เอฟ ซี จ้า ค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำจ้ะ เสียดายหลายพี่น้องเลขก็ออกไปจังสันเนาะแปลกๆสามสองไปจังสัน เลขหกสามไปจังสันหกสามมันดังมันซื้อบ่ได้ดอกจ้ะ ออกก็ได้ แต่ว่างวดนี้เลขหามาแฮงอยู่เด้อค่ะศูนย์หามาแฮงมาแฮง แต่ว่าทางเซียนเพิ่นก็คือวิ่งไปที่ห้าเด้อค่ะ อืมจ้ะเอาเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องค่ะ ย้ำคือเก่าละทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางจ้า ใส่พินิจคิดหลายๆก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ ค่ะตามนี้เลย ผู้ใดมัก หรือผู้ใดทุนหลายก็เลียนโลดค่ะเลียนหันหันบนรางเลยค่ะห้า จ้ะเพราะว่าหลายเซียนหลายอาจารย์เลขวิ่งหานี่ชนมาแฮงอยู่เด้ค่ะ ศูนย์หากระดังค่ะเลขศูนย์หานี่กระดังคือกัน จ้ะตามนี้ล่ะ เอาพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแนวทางของเซียนบางแคเนาะค่ะ กะเพิ่นขนาดเพิ่นยุ่งหลายอย่างหลายแนวทั้งเฮ็ดงานพร้อมเพิ่นก็ยังเจียดเวลาส่งตัวเลขมาให้ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเซียนเอ้ยค่ะเฮงๆปังๆนำกัน จ้ะ เอาพี่น้องคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเฮงๆรวยๆปังๆฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจากคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง